อ่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนเองก็ได้มาอยู่ที่บ้านมกโซ ซึ่งว่าบ่าวเองก็ได้รับการชี้นำจากบ้านว่า มีครอบครัวหนึ่งเป็นแม่ฮ้างมีลูกสามคน โดยที่ว่าผัวหั้นปะไปเนาะ ก็ปล่อยให้เมียเลี้ยงลูกสามคนอยู่ด้วยกันเนาะ ซึ่งว่าครอบครัวของเขาเจ้า บ่าวอ้วนเองก็มันยังบ่ทันได้เห็นเรือนก็ยังบ่รู้เนาะว่าอยู่บ่อนใดเนาะ ตามที่ชาวบ้านแนะนำให้บ่าวรู้รับทราบ แล้วก็หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้รับทราบทางบ้านเขาแนะนำมาแล้วก็บ่าวอ้วนก็สิเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเนาะ ต้นเหตุปลายสาเหตุของเพิ่นนั่นนะเป็นแนวใดเนาะ มันก็สิมีแท้คือส่ำดังที่คำชาวบ้านเขาแนะนำมาหรือบ่เนาะ ฉะนั้นเราก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะแม่นทางลงไปบ้านเพิ่นเนาะ ที่ชาวบ้านเขาแนะนำหั้นเนาะ น่าจะแม่นหลังนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรือนลาวก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หลังคาก็พอจักก็ยังดีอยู่หลังคานี่ก็ หลังคาเขาจะซับเอาไม้เหี้ยเนาะ ไม้เหี้ยเป็นจะมาตัดเป็นท่อนแล้วก็ซับมุงเอาเนาะ อ่า เดี๋ยวนี้ก็ทางบ่าวอ้วนเองก็สิเข้าไปสัมภาษณ์นำเจ้าของเรือนเพิ่นเบิ่งว่าเป็นแบบใดเนาะ สบายดี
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 อันนี้บ่เรือนเจ้า
แม่น
เป็นแนวใดตามที่ข้าพเจ้าได้ยินเขามาว่าจะเป็นแม่ฮ้างซั้นหวะ
อืม แม่น
อ๋อ ขอถามชื่อเสียงแหน่ เจ้าชื่อหยัง
นางพร
นางทอน
นางพร
นางพร
อือ
อายุจักปีแล้ว
สามสิบ
สามสิบปีแล้ว
อือ
อ๋อ เอากันแล้วมีลูกจักคน
มีลูกสาม
มีลูกสามคน
อือ
ผู้ใดแด่ผู้นี้
อือ ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงสอง
อืม ชายคนหนึ่งหญิงสองคนเนาะ
อืม
ผัวเจ้าเป็นจั่งใดคือว่าปะเจ้าไป
อันเอาเมียใหม่นี่
เอาเมียใหม่
เออเอาเมียใหม่อยู่บ้านตะพิงมันตีเฮา
อ๋อ
เฮาเฮาก็กลับมาอยู่นี่เฮาก็บ่อยู่นำพ่อนำแม่เฮาก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เออบ่มีหยังข้าวกินก็บ่ก็บ่มีบ่อนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่มี
บ่ได้เฮ็ดนาก็บ่มี
เออจ้างให้ลูกกิน
จ้างให้ลูกกิน
อืม
อืมๆๆแล้วดินเรือนบ่นี่ปลูกอยู่บ่นี่บ่แม่นดินของเจ้าอะดินของพ่อของแม่อะ
ดินของพ่อของแม่อันบ่แม่นเรือนเฮาเรือนเฮามันนี่เนื้อมันเรือนเอื้อยเฮาบ่แม่นเรือนเฮาแม่นตัวนี้
ดิน อืมเรือนเรือนเจ้าแม่นตัวนี้เนาะแล้วดินดินที่ปลูกอยู่นี่แม่นดินเจ้าอะ
เออ บ่แม่นดินพ่อเฮาก็บ่มี
อ๋อ เจ้าก็บ่มีหยังเนาะ มาอาศัยอยู่นำพ่อเนาะ อืมๆๆ
อยู่นำพ่อพ่อก็ด่าตลอด
อยู่นำพ่อพ่อก็ด่าอ๋อน่าสงสารเด้พี่น้อง หลังจากที่ว่าเอาผัวไปไปอยู่นำผัวเนาะผัวปะมาอยู่นำพ่ออยู่บ่ได้ก็เลยมาตั้งเฮ็ดเรือนน้อยอยู่เนาะอยู่ก็พ่อก็ด่าซุมื้อเนาะแล้วนี่ลูกลูกอยู่เรือนผู้เดียวนี่
เออ
ทั้งสองคนบ่ไปหยัง
ไปเก็บผักเก็บหยังลูกลูกกกก็
ไป
ใหญ่
ไปเก็บผัก
เออ
เก็บผักมากินน่ะเอามาขายอะ
เก็บกิน
เก็บกิน อ๋อ
เฮาอยู่ลำบาก
แล้วนี่เรามีแต่เจ้าผู้เดียวเนาะซอกหาเลี้ยงลูกเนาะ
อืม
แล้วผู้นี้จักปีแล้ว
นี่สิบสอง
ผู้นี้สิบสองปี
เออลูกกกมันสิบ
อืมๆๆๆได้เข้าโรงเรียนแล้วบ่
เข้า
เข้าปหยังแล้วหำ
ปสาม
เข้าปสาม
อืมนี่
ผู้หนึ่งปสองแม่น้องผู้นี้เนาะ
เออคนหนึ่งลูกกกอันมหนึ่ง
ลูกกกเข้ามหนึ่งแล้ว
เออ
ไปเออมหนึ่งเข้าอยู่บ้านนี่เนาะ
แม่น
อืมๆๆก็ไคแต่โรงเรียนว่ามันโรงเรียนอยู่ใกล้ซื่อๆเนาะคันอยู่ไกลนี่ก็ลำบากแหล้วเนาะ
มาก
อืมแล้วมื้อนี้บ่ไปโรงเรียนน่ะน้อยบ่ไปว่ะ
ถามเงินว่ามีบ่ไป
เป็นเป็นหยังบ่ไป เป็นหยังบ่ไปโรงเรียน
ไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็บ่ไปถามเอาเงินเฮาไปบ่มีไป
เขาพักอะ อืมเอาเงินไปเฮ็ดหยังเงินนั่น
ซื้อขนมซื้อหยังกิน
เอาไปหยัง อ๋อเอาเงินไปซื้อหยังกินเนาะ
ถามเงินเฮา
รอบๆเรือนลาวในเรือนลาวก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แล้วซุมื้อซุวันนี้เจ้าไปได้เฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดงานหยังแหน่
เขา ไปจ้างจีนจีนเออบ่มีเฮาก็อยู่หลาย
ไปจ้าง เอ่อจ้างจ้างจีน
บ่ได้หยัง
จีนเขาเฮ็ดหยังจ้างเฮ็ดหยังนำจีนนั่น
ไปแมกกล้วยนี่
แบกกล้วย
เออ
เจ้าไปแบกกล้วย
เออ
โอ้ พี่น้อง ผู้หญิงไปจ้างแบก แบกหมากกล้วยเนาะ
บ่ไปแมกกล้วยก็บ่มี
โอ้
ข้าวกิน
อืมอืม บ่ไปจ้างแบกกล้วยก็บ่มีข้าวกินเนาะ จ้างแบกกล้วยได้เงินมาก็มาซื้อข้าวซื้อซี้นปลาอาหารมาสู่ลูกกิน
ไร่นาก็บ่มีมันเฮ็ด
ก็น่า ไร่นาตะกร้าก็บ่มีเนาะ
บ่
อืมอืม
มีก็มีอยู่อันเรือนผัวเฮามาเรือนผัวแล้วนี่เฮาก็กลับ
อืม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 
มาอยู่
อืมอืมอืม
พ่อนำแม่ก็มักโพด
อืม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 ก็ลำบากเนาะ
นาตลอด
ลำพังผู้เดียวก็ไคอันนี้มีลูกทั้งสามคนเนาะพี่น้อง เป็นตารู้ตนหลาย
อยู่ซุมื้อข้าวกินก็บ่มีซ้ำ
แล้วมื้อนี้ข้าวเช้าเจ้าได้กินแล้ว
กินแล้วกินลูกเขาบ่กินเตื้อ
ลูกเจ้าบ่กินเทื่อ อ๋อ แล้วซุมื้อซุวันนี้เจ้าไปเอาข้าวทางใดมากิน
เฮาไปแบกกล้วยได้หน่อยหนึ่งเฮาก็ซื้อข้าวสองสามโลกิน
อ๋อ
คันเฮาบ่
คันช่วงเขา
ไปแบกเฮาก็บ่มี
ช่วงเขามีเวียกจ้างนี่ก็ได้เงินเนาะมาซื้อข้าวกินเนาะ
เออบ่มีเฮาก็
คันบ่มีเวียกก็แสดงว่าบ่มีบ่บ่มีบ่อนจ้างก็แสดงว่าบ่มี
เออบ่มี
สิบ่ได้เงินมาซื้อข้าวสู่ลูกกินเนาะ
บ่
อ๋อ
เรือนอยู่ก็บ่มีบ่มีไผเฮ็ด
เงิน อยู่ก็มีมีไผเฮ็ดเนาะ
หือ
เออ
เฮาอยู่
เด้อขอขออนุญาตถ่ายเบิ่งในเรือนเด้อ
เออ
อันนี้เป็นบ่อนนอนเจ้าอะ
เออมันเฮา
อ๋อ อันนี้เป็นบ่อนนอนพี่น้อง
ลำบากโพดเฮาอยู่มือเฮาก็
ทั้งสามคน สี่คนนอนนำกันบ่นี่ล่ะพี่น้อง
เออลูกกระเป๋า
คือที่เราเห็นนั่นแหละ
ลูกสาว
อืมอืมอืมเรือนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่กว้างเรือนนี่ก็
บ่
ประมาณ ลงกว้างก็สิประมาณสามเมตร ลงยาวก็ประมาณสี่เมตรนี่แหละ ก็เป็นเรือนไม้เรือนน้อยเรือนตูบธรรมดานี่ซื่อๆพี่น้อง
อืมเฮาก็ขออันเอื้อยอันอ้ายอันยังเฮ็ดเรือนนี้เฮาก็อยู่ขอเขาได้ตลอดเฮาบ่มีหยังอยู่นำผัวผัว
อืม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  อืมอืมอืม แต่บ่อนแต่งอยู่ครัวกินเจ้าดูแม่นตัวใด
ปะเฮาก็ หยัง
บ่อนแต่งอยู่ครัวกินเจ้าน่ะ
อยู่นี่
แม่นบ่อนนี้อะ
เออ
อ๋อพี่น้องเอ้ย แล้วข้าว ข้าวเจ้าสิกินมื้อสายก็มีอะ ข้าวสิกินมื้อสายนี่น่ะ
มีกินก็กิน บ่กินก็บ่มีก็อึดให้ลูกอึด
มีก็กินบ่มีก็ให้ลูกอึด
เออ
โอ้ แล้วญาติพี่น้องก็บ่เอามาให้กินน่ะ ในช่วงเวลาที่เจ้าออกไปเฮ็ดเวียกนั่นน่ะ
บ่มีไผให้กิน
บ่มีไผให้กิน
เออ
อ๋อ นอกจากเจ้าไปรับจ้างมาได้เงินมาก็ยังมาซื้อสู่ลูกกินเนาะ
เออ อันคนไปจ้างอยู่ต้นเพิ่งอันเฮ็ดอันสวนถั่วสวนหยังเฮาไปก็บ่มีไปอยู่นำลูก
โอ้ เขาบอกไปจ้างต้นเผิ้งก็บ่ช่างสิไปเนาะ
เออ มีไผซอกอันลูก
เพราะว่าบ่มีบ่มีไผซอกบ่มีไผดูแลลูกสามคนเนาะ
เออ เออ ลูกก็ยังน้อยเด้
ยังน้อยแหละเนาะ อ๋อ
เฮาอยู่ก็ลำบากตลอดเลยก็
อืมอืมอืม
ให้ตลอด
จำเป็นแหละ เป็นได้ก็อดทนเอาสู้ทนเอา บ่เป็นหยังดอก เข้มแข็งเอาไว้เวลาลูกใหญ่มาลูกรักสิซอกสิหาช่วย แล้วลูกหั้นได้เข้าโรงเรียนหมดทุกคนเลยอะ
เออ
เข้าโรงเรียนหมดเนาะ
อือ
อ๋อ การใช้จ่ายมันก็จะได้ใช้หลายเนาะ
ลูกกก ไปอันนี้เรียนจบไปอยู่เรียนอยู่พุงลัดก็บ่มีรถมีหยังเฮาซอกก็บ่ได้
ลูก ลูกกกผู้ใหญ่เรียน เรียน เรียนจบอยู่
บ่
มกโซนี่แล้วบ่จบเทื่อติ
บ่บ่จบเว้าไปเรียนอยู่พุงลัดอยู่เมืองก็บ่มีรถไปแหละจะจิออกบ่รู้
ไป เดี๋ยวนี้จบ จบ ม.ต้น อยู่นี่เนาะ แล้วสิไปเข้า ม.ปลายอยู่ในเมืองเนาะ
เออ
ก็เป็นข้อยุ่งยากอยู่เนาะ
เออ
อ๋อ
บ่มีพ่อซอกเงินเด้เออ
มันก็ไกลเติบไดเนาะ
อยู่มีอันแม่ซอกเงินบ่สร้างเด้
อืมอืม อืมอืมอืม แสดงว่าจบ จบ ม.ต้น อยู่นี่ก็แล้วแล้วเนาะ ปี ปีหน้าก็สิ สิไปเข้าต่อ ม.ปลายเนาะ แสดงว่าแม่ แม่นี่จะบ่มีเงินส่งลูกเรียนต่อว่าซั้นซะเนาะ
เออ
มันค่อนข้างจะไกลหน่อยหนึ่งเดะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่มีไร่บ่มีนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่มีบ่อนเฮ็ด
บ่
อ๋อ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนามีแต่อาศัย จ้าง
ทีนี้กินอันอยู่สวนกล้วยก็เลือกหมดยังบ่อนหนึ่งสองบ่อน
อาศัยจ้างซอกบ่อนจ้างมากินเนาะ
คนหลายไปแบกกล้วยได้หมดมื้อได้แต่ซาวพันแต่สิบพัน
นี่ ไปจ้างหมดมื้อได้แต่เงินซาวพัน
เออ ไปอั่นแบกกล้วยคนหลายนี่
โอ
คันคนน้อยแบก้ก็มื้อหนึ่งก็ได้สามสิบห้าสิบ
สมมุติว่าได้ ได้มื้อหนึ่ง ห้า หมดมื้อได้มื้อห้าสิบพันนี่ เจ้ามาซื้อข้าวได้จักโล
ซื้อข้าวแด่ ซื้ออั่นเกลือ อั่น ผงนัว อั่น บักเผ็ดแด่
ซื้อข้าวซื้อเกลือ
ซื้ออั่น
แป้งนัว หมากเผ็ดเนาะ
เออ สี่ห้าโล
สี่ห้าโล โลหนึ่งจักพันล่ะ
โลหกพัน
โลหกพัน
เออ
อืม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 
คันมีไปแบกกล้วยแด่ลูกอันนี้ก็ไปแบกในห้าพันหกพันมื้อนี้ มื้อวานกับมื้อนี้บ่ไปมัน
อืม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 
ฝนตกแหน่ คันฝนบ่ตกก็ไปหาคืบเต้นกันนั่นแหละ
อันนี้อืมอืมผู้ผู้ผู้นี้ก็ได้ไปแบกกล้วยนำอะ
เออไป
โอ้
เออ
พี่น้อง คนน้อยๆส่ำนี้เขาก็ญ้อนความทุกข์ยากเนาะ
เออทุกข์ยากบ่มีพ่อแท้
ลำบากเนาะ ก็ได้ออกไป ไปรับจ้างแบกกล้วยนำแม่ว่าซั้นซะ บางครั้งคราว น้อยเป็นจั่งใดแบกกล้วยมันหนักบ่
หนัก โอ้ แบกก็ให้ไปน่ะ
เป็นจั่งใดไปไป
เต็นเลยเอา
ไปแบก แบก แบกกล้วยนำแม่นี่เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อย
ลูกอันนี้ก็เจ็บแน่สิบปลายมือเด้
ไป ไปแบกจักเทื่อแล้ว
แบกตลอดนี่พักโรงเรียนก็ไปแบกนี่
แบกตลอด
เออ
โอ้ เป็นตาสงสารเด้น้อยๆส่ำนี้อายุจักปีเท่านึง
สิบสอง
อายุสิบสองปีหนึ่งพี่น้อง ก็ได้ไปจ้างแบกกล้วยนำคนจีนนั่นเนาะ
เออ
เพื่อเอาเงินมาซื้อข้าวกินช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ว่าซั้นซะ โอ้ ตาสงสารหลายพี่น้อง
ไปแบกเอาลิกเอาปึ้มแด่เอาเครื่องแด่
อื
เฮาก็ช่วยแด่
ม
เฮาคันมีข้าวกินก็
ไปแบก ไปแบกเอาเงินได้ ได้เงินมาแล้วเฮ็ดหยังล่ะ ไปซื้อหยัง ซื้อเครื่องเรียนบ่
ซื้อเครื่องแหน่ ซื้อข้าวช่วยแม่แด่
อ่า ซื้อเครื่องซื้อข้าวช่วยแม่เนาะ
เออ เออ
ซื้ออุปกรณ์การเรียนนั่นแหละเนาะ
เออ
อ๋อ
ป้าเฮาก็เอาแม่ฮ้างคือกันลูก อั่น เมียพ่ออันนี้ก็สามคนคือกัน อยู่บ้านตะเพ็งนี่แหละ
พาเจ้าไปเอาแม่ฮ้างตืม
เออ
อ้าวแล้ว ปะแล้วไปเอาแม่ฮ้างตืม
เฮาอยู่นำผัว อั่น แปดปีเฮามาอยู่เรือนผัว
เจ้าไปอยู่เรือนนำผัวเจ้าหั้นแปดปี
เออ แปดปี อั่น ปะกันเฮาก็ลงมาอยู่นี่
อืมๆๆๆ
อยู่นำ พ่อนำแม่ก็
ปะกันก็ลงมาอยู่นำพ่อนำแม่นี่เนาะ
อือ เฮาไปอยู่นำผัวเฮาก็ไปเผากล้วยสองปี ใช้อั่นธนาคารอั่นผัวดุดอยู่เรือนผัว เฮาก็ดึงไฟ ซื้อรถจักรคันหนึ่ง สิดี ใช้อั่นธนาคารเจ็ดล้านเฮาใช้
อื
ผัวก็ไล่เฮา
มๆๆๆ
บ่
ติดหนี้ติดหนี้ธนาคารแหน่เนาะ
ผิดกันเฮาก็เมือ เออ
ติดหนี้ธนาคาร ใช้หนี้ธนาคารแล้ว แล้วก็ปะกันเลยเนาะ
เออ
อ๋อ
รถจักรเขา อั่น ผัวขับไปตลอดนี่เฮานี่ เฮาไปเผากล้วย บ่มีหยังเฮาอยู่ไปเมื่ออยู่นำเรือนผัวเฮาไปไปเผากล้วยสองปีนี่
อืมๆๆๆๆ
เผาอยู่อั่นแคมป์พงลัดนี่
อืมๆๆ
รถจักรเฮาก็ เฮาก็เฮ็ด อั่น ผัวทั้งผัวทั้งเฮาก็ได้คือกันรถจักรคันหนึ่ง
อืม
ดึงไฟใส่เรือน นี่ปะกันเฮาก็เมืออยู่นี่บ่มีหยัง รถจักรผัวก็บ่ให้หยังก็บ่ให้เฮาก็เมือล้าล้า
อืมๆ อ๋อ
มาข้าวกินหยังก็บ่มีบ่มีบ่อนเฮ็ดแด่ ถามเฮ็ดนำอั่น มันบ่บ่เฟืองคือแม่น
อืม
ถามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไผก็บ่ให้เฮ็ด
ถ้าแม่นได้เฮ็ดนานำพี่น้องเขาก็บ่ให้เฮ็ดเนาะ
เออ
อ๋อ
เฮาก็อยู่ล้าให้ลูกอยู่ล้าไปจ้างไปจกกิน
อืมๆๆๆ
คันมีบ่อนเฮ็ดเฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดบ่อนหั้นเฮ็ดน้อย บ่
อืมๆๆ
ข้าวบ่งามแหน่ ขุดได้แต่ข้าวสี่ห้าเป่าเฮากินหมด
อืม ได้ข้าวสี่ห้าเป่าหลายปีนี้เฮ็ดไร่เนาะ
เออ
อ๋อ
เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดบ่มีบ่มีไผ
อ๋อๆๆ
บ่มียาฉีดแหน่บ่มีไผฉีดแหน่เฮาเฮ็ดผู้เดียว
ลูก ลูกกกนี่บางทีก็ได้ขาดโรงเรียนไปแบกกล้วยนำแม่ตืมเนาะ
เออเออ
อ๋อ พี่น้อง
ไปแมกไปเข้าโรงเรียนได้บ่มีข้าวกินไปนำเฮา
ในช่วงที่ว่ามันบ่มีข้าวกินก็ได้จำเป็นได้ขาดโรงเรียนเนาะ
เออ
ได้ขาดโรงเรียนออกไปจ้างนำแม่เนาะ
เออ
เออ พี่น้อง
เราบ่เรียนลำบากเรียนก็บ่มีเครื่องบ่มีหยัง
อื
เฮาสิออกมาแหละบ่เรียนแหละ
มๆๆๆ
ปีหน้าเฮาบ่เฮ็ดบ่เข้าแหละลูกกกเฮาเว้าซั้นน่ะ
ปีหน้าบ่ให้เข้าโรงเรียนแล้ว
เออ เฮาบ่มี
น่าสงสารพี่น้อง
อั่นพ่อซอกเงินจะ
ปีหน้าเพิ่นว่าลูก ลูกสาวกกเด้ ลูกลูกสาวกกเลาอั่นจบจบ
เออ
ม.ต้นอยู่บ้านมกโซนี่แหล้วเนาะ ที่ไปเข้า ม.ปลายอยู่ที่เมืองพู้นแหละ เมืองผาพู้นแหละ แต่ทางลาวนี่บ่มีเงินจะส่งเรียนว่าซั้นซะพี่น้องเว้าง่ายง่าย ลาวปีหน้าปีสิมานี่ลาวสิบ่ให้ลูกสาวเลาหั้นเข้าโรงเรียนเลย สิบ่ให้ออกโรงเรียน ก็เป็นตาสงสารเด้พี่น้อง สิได้ลาคำลมก่อนเด้อกลับก่อนเด้อ
อือ เออ
บ่เป็นหยังเด้อ
เออ
รอบๆเรือนลาวก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันเรือนที่ชาวบ้านแนะนำเรามาแม่ฮ้าง เลี้ยงลูกสามคน ตูบลาวก็สิประมาณนี้แหละ ตารางก็ประมาณนี้แหละ มันจะเป็นดอยเนาะ เป็นดอยเขาเจ้าจะตั้งแบบนี้เลย ตั้งอยู่ดอย ดอยดินก็บ่แม่นดินของลาวดินของพ่อ หลังจากที่ว่าเอาผัวไปอยู่เรือนผัวได้เจ็ดแปดปีเนาะ ผัวก็เลยปะก็เลยกลับมาหาพ่อหาแม่คือเก่าแล้วก็มาอาศัยดินอยู่ ดินของพ่อของแม่อยู่เนาะ มาตั้งตูบน้อยอยู่อยู่ชั่วคราวก่อน รอบๆเรือนลาวก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้เข้าไปสัมภาษณ์กับเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นมาของครอบครัวของเพิ่นเนาะ เกี่ยวกับการเป็นอยู่ของครอบครัวเพิ่นเนาะก็คือดังที่ท่านผู้ชมได้ฟังนำกันหั้นล่ะเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใดเมตตาสงสารก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางช่องของบ่าวอ้วนได้เนาะ ซึ่งว่าบ่าวอ้วนเองก็จะได้เอาเฟซเอา LINE ขึ้นไว้เทิงหน้าจอหั้นก็เป็นว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวอ้วนก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังจิตกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนถ่ายในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี